สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ บริการ ขุด โคกหนองนาโมเดลนะครับ ขุดบ่อน้ำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ออกแบบโคกหนองนานะครับ ครบวงจรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมรถขุดนะครับ ทั้งสองคันของทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ กับรถขุดคันแรกเลยนะครับ สายมือจะเป็นรถขุดแคทนะครับ เจ้าตูดใหญ่ของเรานะครับ ผมแคท320นะครับ แคท320 GC นะครับ Next Generation ใหม่จากแคทนะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ Common Rail นะครับ Turbo Intercooler นะครับ ก็จะเป็นรถขุดนะครับที่มี ระบบ ใบพัดพัดลมนะครับ แยกออกจากต่างหากจากตัวเครื่องนะครับ ก็ปุงกีบรรจุได้อยู่ที่ 1 ลูกบาศก์เมตร หรือว่า 1 คิวนะครับ โดยการอุ้มแบบธรรมดานะครับ แต่ถ้าขุดดินอุ้มๆเนี่ยนะครับ ผมก็สามารถบรรจุได้ประมาณคิวกว่าๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ขวามือนะครับก็จะเป็นอีเขียวนะครับ Gobigo นะครับ SK 200นะฮะซูเปอร์นะครับเป็นรถรุ่นซูเปอร์นะครับ ซูเปอร์เนี่ยนะครับก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความเร็วนะครับ แคทเนี่ยจะขึ้นชื่อในเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับ อึดดุดันนะครับ ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปนะครับ Gobigo SK 200นะฮะผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ ก็ เครื่องยนต์เนี่ยนะฮะอยู่ที่ ร้อยจำไม่ผิดน่าจะ150หรือเปล่าเนี่ยนะ150เท่าไหร่แรงม้านะ55แรงม้าเนี่ยหรือเปล่านะฮะ นะครับ ก็เป็นรถขุดที่นิยมมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ รถขุดโกเบรุ่น 8เนี่ยนะครับ ก็มีทั่วไปในโซน อีสานนะครับ หรือว่าทั่วประเทศเลยนะครับ ก็นิยมสุดๆเลยนะฮะในโซนอีสานนะครับ เพราะว่าอีสานเนี่ยจะเป็นดินทรายซะส่วนใหญ่นะครับ ในเรื่องของการขุดตกแต่งนะครับ การขุดใช้ความเร็วเนี่ย ต้องเจ้าคันนี้เลยนะครับ โกบิโก้ครับผมก็มาชมกันต่อเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวพามาชมใกล้ๆนะครับสำหรับเจ้ารถขุดแคทนะครับพระเอกของเรานะครับ เนี่ยนะฮะทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ บริการงานขุดครบวงจรเลยนะครับผม เนี่ยนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำนะฮะขนาด 5 ไร่นะครับ มาชมความสวยงามนะครับผม บ่อน้ำขนาด 5 ไร่นะครับ ก็สามารถบรรจุน้ำได้จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ผมสามารถ ใช้งานได้ตลอดทั้งปีแน่นอนนะครับ เมื่อฝนตกลงมาเก็บน้ำได้จำนวนมากนะครับ เนี่ยนะครับก็จะมีเกาะนะฮะกลางน้ำด้วยนะฮะเอาไว้เป็นโมเดลโคกหนองนานะครับ โอ้ตอนนี้ฮะโอ้ โกเบโก้นะฮะเจาะดินหินดานนะครับ ผมถือว่าเป็นหินที่แข็งเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยนะฮะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับสำหรับสองพี่น้องนะฮะโกปิโก้กับแคทนะครับ โอ้ เจาะดินแข็งโป๊กเลยนะครับผม เนี่ยความเร็วจะแตกต่างกันไปนะครับ โกเบเนี่ยจะได้เรื่องของความเร็วนะครับส่วนแคทจะได้เรื่องของความอึดทนนะครับ เนี่ยนะฮะ นี่ถ้าแคทได้ลงไปขุดข้างล่างนี่น่าจะมันเลยทีเดียวนะครับ ชมกันยาวๆเลยนะครับผม นะฮะก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามด้วยนะฮะช่อง YouTube ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะฮะกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจงานขุดนะครับขุดบ่อน้ำนะครับขุด ถมที่นะครับขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ธนาคารน้ำใต้ดินก็สามารถติดต่อสอบถามกับผมได้นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ บริการขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับ ครบวงจรนะครับ โอ้แบตเตอรี่ตอนนี้ผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับก็จะมีเวลาถ่ายเนี่ยไม่นานนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตนะฮะรายการขุดตรงนี้นะฮะขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับพื้นที่30กว่าไร่นะครับ ให้พี่ๆชมในคลิปต่อๆไปนะครับ เนี่ยนะครับผม ฟันรถขุดเนี่ยที่เราใช้ก็จะเป็นฟันกึ่งเจาะแข็งนะครับแล้วก็กึ่งเจาะ ดินทรายนะครับ เนี่ยมาชมความเร็วของเจ้าแคทนะครับ โหมดที่ใช้งานตอนนี้นะครับก็จะเป็นโหมด ประหยัดน้ำมันนะครับโหมดประหยัดพลังงานนะครับก็โดยเฉลี่ยการกินน้ำมันอัตราเนี่ยตอนนี้นะฮะ จากที่วัดจากการกินน้ำมันนะฮะ ชั่วโมงของการทำงานตอนนี้วัดได้อยู่ที่ ชั่วโมงละ12ลิตรนะฮะโดยเฉลี่ยนะครับ อยู่กับว่า รถขุดของเราจะทำงานหนักทำงานเบานะครับอันนี้ก็คืองานเบาๆนะงานทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอหนักกว่านี้ก็จะกินหนักนะครับ โอเคครับผมก็ใช้รถขุดนะฮะโยนเหวี่ยงขึ้นมา2ต่อนะครับขึ้นมาทำคันล้อมที่นะครับ
เนี่ยนะครับ
คันล้อมบ่อนั่นเองนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะฮะเจ้าของที่ก็จะทอยดินมาทำโคกอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นงานขุดทอยนะครับผม เดี๋ยวมาชมอีกนิดนึงนะครับผมก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับงานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับก็ สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามงานขุดกับผมได้นะครับผมปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 082 751 1163 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 065 926 6987 นะครับผม บริการขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลครบวงจรเลยนะครับผม ทั่วอีสานนะครับ กับงานขุดที่ มืออาชีพนะครับ ก็ขุดมามากกว่า100กว่าแปลงแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ก็รถขุดนั้นมีให้เลือกขนาด 300 นะครับ 200 แล้วก็ 120 130 140 เราก็มีนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกับผมได้นะครับ งานขุด นะครับ เนี่ยนะครับ โกเบนะครับก็จะขุดดินดานนะครับ ส่วน แคทเนี่ยนะครับจะโยนดินมาขึ้นมาอีกตอนหนึ่งมาทำคันล้อมที่นะครับ ตามหลักแล้วเราก็ควรเอาแคทไว้ข้างล่างนะฮะไว้เจาะดินแข็งนะครับ แต่ตอนนี้เรา ให้โกเบอยู่ข้างล่างนะฮะ โกเบเนี่ยก็ อายุประมาณ 10 ปีแล้วนะครับ ส่วนแคทเนี่ยอายุประมาณ 5-6 เดือนนะครับ โดยเฉลี่ย เพิ่งออกมาใหม่ๆเลยนะครับ โอเคครับผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ